สวัสดีครับ อาจารย์เป้ The Garage ครับอ่า วันนี้ครับมาในรถนะครับ ตกแต่งแบบวัดฟอร์ดนะครับ ตัวนี้นะฮะต้องขอขอบคุณทางวัดฟอร์ดนะครับเอื้อเฟื้อรถมาให้เรานะฮะ คันนี้ครับเป็น Wildtrak นะครับ ตัว หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขับเคลื่อนสองล้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะฮะ แต่ง Wide Body นะครับ ซ้ายขวากว้างเหมือน Raptor เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบใหญ่ นี่กระจังตัวนี้จะใหญ่นะครับ เอามาดูกันนะ ไฟหน้าครับเปลี่ยนครับโคมตาแดงนะตัวนี้นะ นะครับนะมีไฟมัสแตงนะครับ เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็เปลี่ยนหลอดข้างในครับ เป็นโคมไฟตาแดง ตัวนี้ติดพร้อมไฟดีรวมถึงได้ไฟสามจุดข้างหน้านี้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกยกชุดมาจากตัวเดิม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ โป่งแบบตัว Raptor นะครับ คือโป่งตัวคิ้วตัวนี้ แล้วก็ตัวแก้มหน้าด้วยนะครับ หนาแบบของ Raptor เลยนะฮะ ครับ อ่ะแม็กครับ Fuel นะครับ Fuel แท้นะครับ มานะครับยางเป็น Fuel Gripper นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ขนาดกลับหัวหน่อยนะเดี๋ยวบอกให้นะครับ ตัวซีรีส์ยางก็ สองเจ็ดห้าห้าห้ายี่สิบ ครับ นะฮะ ดอกแบบนี้ลายอย่างนี้เลยนะครับ นี่หนานะฮะ สติ๊กเกอร์ด้านข้างครับ แล้วแต่ชอบครับ เนี่ยร้อยห้าสิบมาสแตงนะฮะตัวนี้ โอ้นะครับ อ่ามองหน้าครับตัวนี้ ฝาครอบข้างหน้านะครับ นี่นะฮะ ตัวช่องระบายข้างติดหลอกนะครับ ด้านท้ายครับโป่งเช่นเดียวกันเห็นไหม นะครับ ยื่นออกมานะครับทั้งชิ้นนะติดครอบเข้าไปนะครับ นะฮะ แต่ชนท้ายครับต้องเปลี่ยนใหม่ฮะเพราะว่า ป้องกันไอ้นี่นะครับหนีบเข้าไปที่ด้านท้ายเพราะท้ายมันกว้างขึ้น นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกันชนท้ายใหม่นะครับ นี่นะตัวนี้ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ครับแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ฝาท้ายครับติดตัวครอบพับเข้าไปใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้งานติดกาวซิลิโคนนะครับ นะ เรียกว่าคันนี้ด้านหลังก็ดุดันนะครับ ความสูงก็ใกล้เคียงกับ Raptor ความหนาความกว้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ภายในของ Wildtrak เราไม่ยุ่งอยู่แล้วครับตัวนี้เป็นเบาะหนังพร้อมจอมาหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขา นะฮะ นะฮะ ก็รีวิวรถสวยๆไว้ชมนะครับ ใครชอบอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อาจารย์เป้ The Garage ขอบคุณครับ